แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลาย เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักทีกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่อง MooMoo Ranger นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม LINE Rangers ดี ห้า วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว ไอ ดี ห้า ให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็เป็นการรีวิวตัวของบากิไปในตัวเลยนะครับ หลายๆ ไอ ดี ผม ปั้นบากิขึ้นมาเป็นร่างเก้าดาว max แล้วก็มีสอง ไอ ดี ทำเป็น พี ร้อย ก็คือตัว ก็คือ ไอ ดี สี่ แล้วก็ ไอ ดี ห้า นะครับ สำหรับตัวของบากิอยู่ในลีกระดับตำนานหลายๆทีมเพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับว่าเขาถอดออกจากทีม แต่ว่าผมก็ยังมองว่าตัวของบากิมันยังเป็นตัวที่เทพและก็โหดอยู่นะครับ สำหรับตู้กาชาก็เพิ่มตู้กู้เทพมาอีกรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดกาชาด้วยตัว มาตามล่าจอมมารริมารุหรือว่าตัวของเดียโบลองดูนะครับ เป็ดน้อยนะครับ ตัวนี้หลายๆดีผมเลือกที่จะเก็บไว้เพื่อทำพีร้อย ผ้าคลุมชมพูนะครับ ตัวนี้สำหรับใครยังไม่มีพีร้อยก็สามารถเก็บไว้ทำพีร้อยได้นะครับ เจ็ดดาวมาสองตัว หลังๆมาหลายดีรู้สึกจะเริ่มเกลือนะครับ <laughs> แจกไปเหลืองมาแล้ว ไอแดนนะ สิบไอดียังเปิดไม่ได้นะครับ สำหรับโคโลโบรอบนี้รู้สึกจะเกลือหนักมาก ชึบ โอ้โห แปดดาวมาแต่ว่าเป็นตัวเกลือตัวกาก เราจะช่วย MooMoo Ranger นะครับ จะได้ไหมปึ๊บ โอ้โห ทำไมไม่เป็นเดียโบอ่ะ แต่ดาวมาสองตัวแล้ว อยากได้ตัวของจอมานลิมารุมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ปึ๊บ หมูป่า อีกสามรอบ ปึ๊บ แมทชีนะครับ ตัวนี้ผมก็เลือกเก็บ เพราะว่าตัวมันเท่ ชึบ มาอีกรอบนะครับ รอบสุดท้าย ลุ้นนะ จะมาไหมเอ่ย ฮึบ โอ้โห ตบท้ายด้วยโปรกอฟเคนะครับ ก็จบไปครับ เป็นกาชาเกลืออีกรอบหนึ่งของ MooMoo Ranger แต่ไม่เป็นไรก็ยังไงก็สู้ต่อ แต่ว่าหลายๆดีผมเลือกที่จะ ดองดูบี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องตัวของบากิกันต่อบากิเป็นสายว่องไวธาตุไฟ ซึ่งมาในรอบของโคโรโบฮันมะบากิ มันจะเปิดหาไม่ได้แล้วนะครับ มาดูค่า status ในเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ล่าง เก้า ดาว max พลังโจมตีกายให้มาที่สองล้านสี่นะครับ ส่วนพลังชีวิตให้มาที่เก้าล้านหนึ่ง ถือว่าพลังชีวิตให้มาสูงเหมือนกันนะครับ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ เก้าสิบสาม ถือว่าโจมตีเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ก็พอใช้ได้นะครับ ส่วนระยะโจมตีให้มาที่ สองร้อยยี่สิบ ผมมองว่า น่าจะเป็น standard ของสายว่องไวแล้วทุกวันนี้ เพราะว่า มันจะยืนอยู่หลักๆประมาณนี้นะครับ cooldown Ranger ในร่าง max สามจุดห้า วิส่วนค่าแร่ธาตุ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ผมมองว่าสูงเป็นนิดนะครับ เราจึงต้องหาเกียร์รถแร่ใส่ให้สักช่องสองช่อง ส่วน เพื่อนๆที่ไม่มีเกียร์ limited หรือว่าเกียร์ collabo ก็ เราอาจจะใส่เกียร์ฟรีเป็นปืนหรือว่าธนูช่องกลางก็อาจจะเป็นโล่หรือว่า รองเท้ารถแร่นะครับ ส่วนช่องท้ายก็กระเป๋าออก skill สำหรับ ไอ ดี ห้า จัดเกียร์เซตปีใหม่ไปทั้งสามชิ้นก็คือค้อนกระต่ายปีใหม่ช่องกลางไปที่หน้ากากพูด ช่องท้ายเป็นหวีสับดอกไม้ปีใหม่เพราะว่ามีอัตราค่าใช้จ่ายผลิตแร่นะครับ มาดู skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเป็น skill โจมตีมียกเลิกอมตะของศัตรู ห้า วินาที สร้างความเสียหาย สามพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วก็มี ทำให้ศัตรูชะงักนะครับ ก็คือ stun ห้า วินาที cooldown skill แปด วินาทีนะครับสำหรับ skill นี้ มาดู skill สองนะครับ skill นี้ buff ไปแก่พรรคพวก มีอมตะ สี่ วินาที เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็เป็นตัว reset skill skill นี้ cooldown แปด วินาทีเหมือนกันนะครับ skill นี้ buff หน้าป้อมแล้วก็มีอมตะ มันก็จะทำให้ตัว Ranger เรามันยืนนานขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนะครับ ส่วนความสามารถบังคับเป็น buff กลุ่มนะครับ มีเพิ่มพลังโจมตีมันต้องมี Ranger สองตัวขึ้นไปมันถึงจะใช้ buff กลุ่มได้นะครับ ความสามารถในร่าง hyper ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นสองก็คือเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน หน่วยนะครับ ความสามารถในร่างเก้าดาวมีฟื้นพลังแล้วก็พีชีพสองแล้วก็ต่อต้าน item นะครับ เดี๋ยวนำตัวของบากีไปเล่น stage หลักให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ไปที่ด่านสามร้อยเก้าสิบหก ลูกออสเดินออกมาตามมาด้วยบอสหัวหน้า เดี๋ยวเราปล่อยตัวของบากีออกไปเลยนะครับ buff หน้าป้อมนี่เป็น skill สอง buff หน้าป้อมแล้วก็มีออก skill เบิ้ลเพราะว่าผมใส่เกียร์ค้อนปีใหม่นะครับโอ้ บอสโดนดอกนี้ก็ไป stun แล้วนะครับ เลือดลดไปประมาณเกือบเกือบครึ่งหลอด ว่าไงบากีว่าไง ไปปล่อยไปอีกสักตัวโอ้บาวล็อกโอ้โหหมัดนี้เสียประคัดก็ให้ เกือบเดี่ยงแล้วนะครับบอสเปียงก็ให้เรียบร้อยมอยก็ลอกไปนะครับ เดี๋ยวไปลองดูของจริงในลีก พี วี พี เลยนะครับ จะมีตั้งรับบ้างชนะบ้างไหมเอ่ย โอ้โหชนะไปรอบเดียวนะครับ ชื่อคนไทย โอ้โหคนไทยเยอะนะครับ ชื่อ มาเจอทีมนี้นะครับก็มีตัวของเอเลนแรมแม็กแล้วก็ตัวของเกมมืดแม็ก ตัวบาร็อกในร่างเก้าดาวตัวต่อต้านอากาศยานเอลซ่ามูลชุดเอเลี่ยนลูกรักของ MooMoo Rangers เจ้าแม่เอมิเลียมูลดุริยางแล้วก็เต่าเด่นนะครับ ไม่มีตัวบิน เดี๋ยวผมจะลองเอานอนแสงลงสู่ทีมนะครับ หวยไปออกที่เซสนะนะครับสำหรับไอดีนี้ อนุบิด buff ไม่ไว buff ไม่ไววิ่ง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 โอ้โหเขาแช่แล้วนะครับลองดู item ไป อือหืออือหือ ต่อไปไม่ชาร์จแรกไปหนึ่ง step โอ้โหโอ้เซสนะยังอยู่นะครับ ตัวไหนโดนหวยเนาะจำไม่ได้ นึกว่าเซสนะไอดีนี้เซสนะยังอยู่ ชืบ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 อืออีเลนก็กระโดดจัง ว่าไงบากีลูกรักว่าไงบากีลูกรัก ยังประจันหน้ากันอยู่กับตัวของ เอเลนนะครับเมื่อกี้แล้วก็บาวอนุบิสนะครับฟาโรฟาโรว่าไงฟาโรสอยหมัดยับ สอยหมัดยับอือโอ้โหทีมนี้ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เรามาไปชิดป้อมแล้วนะครับแม่ทัพเอเลนนะครับฝ่ายโน้นนะ ของผมมันอนุบิสอนุบิสว่าไงอนุบิสว่าไง ไหวไหมอนุบิส โดนอย่างจังไม่น่าจะไหวจังหวะนี้มูมู ไอ ดี ห้าว่าไง ไอ ดี ห้าเลือกพักก่อนเลยดีกว่า <laughs> ไม่ไหวนะครับรู้สึกตึงแค่เลยจังหวะนี้ลูกไฟขีปนาวุธไม่มีโผล่ออกมาก็ซัดเปี้ยงก็ให้ เอาเปรียบบอทไปหนึ่งสเต็ป ชาร์จแล่ไปหนึ่งสเต็ป <laughs> แหลมตึงนะครับ บากีเดี้ยงมาแล้วไม่ไหว โอ้โหอนุบิสโดนอะไรครับฟาโรโดนสอยปลายคางง่อยก็ลอกไปแล้ว ดูนะครับอืมทีมเขาถือว่าตึงพอสมควรนั้น จะเอาอยู่ไหมจะเอาอยู่ไหม เปี่ยงเขาให้ โอ้ตัวบอสจระเข้นะครับที่ผมเลือกเอาเอาออกจากทีมเอาตัวหนอนแสงลงสู่ทีมนะครับ ชนะไปแบบทุลักทุเล <laughs> โอเคครับ ก็ได้แต้มเหมือนกันสี่สิบแต้ม นี่มันคนไทยหรือเปล่าเหมือนกับผมเคยสู้มาแล้วนะครับ ชื่อเปียชื่ออะไรไม่แน่ใจ รีให้เขาหน่อยเผื่อเป็นคนไทย อืมเจอทีมนี้นะครับอดัมแล้วก็ตัวของนิมุรุ ในร่างอันต้าแม็ก ตัวบาวร็อกแม็ก หนอนแสงโยมิในเวลร้อยสี่สิบให้เปิดตรงต่อต้านอากาศยานสล็อต มูลดุริยางบอสจระเข้แล้วก็ตัวของรีไวนะครับ ไม่มีตัวบิน ซ้ายทีมหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แม่ทัพใหญ่อนุบิสตามไปด้วยไอ้ไว้ไว้แล้วก็เอลซ่าบาวร็อกแล้วก็ตัวของบากิ มาทีมสองเปลี่ยนกลับมาทีมหนึ่งเหมือนเดิมนะครับปล่อยตัวไปตามสเต็ปโอ้โหโดนบินว่อนเลยโดน <laughs> ของริมารุได้ยินข่าวว่าเขาจะ buff เพิ่มไม่รู้ buff หรือยังนะครับเพราะว่า MooMoo Rangers สิบ ไอ ดี เปิดยังไม่ได้ โอ้โหแต่ละ ไอ ดี แต่ละทีมมันจะโหดไปไหน ไอ ดี นี้ว่าไง ไอ ดี นี้ โอ้โห เอาขีปนาวุธทานอสดีดนิ้วไปสักเปียง โอ้โห เอาอยู่ไหมเนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้ สู้หน่อยพวกสู้หน่อยพวก อนุบิสอนุบิสเดินโดนอดัมสอยปลายคางไม่ก็ลอกไปแล้ว ชาร์จแร่ไปสเต็ปหนึ่งนะครับ อนุบิสเริ่มเริ่มดันมาเรื่อยๆดันมาเรื่อยๆแล้วอนุบิสอ่ะ อยู่มีลูกรัก อืมเขาเชียร์นะครับ ลองหน่วยเทียมดูเพราะว่า ไอ ดี ห้าเริ่มตั้งกลุ่มได้ แต่ว่าตายม้อยก็ลอกไปเยอะเหมือนกัน โดนก็แช่เมื่อกี้จะไหวไหม หนอนแสงก็ยังยิงดัวอยู่นะครับหนอนแสงฝ่ายเขาฝ่ายเรามันหายไปไหนฝ่ายเราโอ้โหยังมีอยู่นะครับฝ่ายเรา โอเค เกมนี้น่าจะจบได้ เปรี้ยงก็ให้ จบเกมไปแบบทุลักทุเลแต่ว่า no item นะครับ โอเวลห้าสิบถือว่า มาอยู่ระดับนี้เกียร์ก็น่าจะแน่นพอสมควร มาเจอทีมนี้นะครับบาวร็อกแม็กเรียมเก้าดาวอนุบิสเก้าดาวโอ้โห เจ้าแม่เอมิเลียไว้เก้าดาวหน่วยต่อต้านอากาศยาน บาวแสงเก้าดาวเอเลนเก้าดาวเอลซ่าไฮเปอร์ไฮเปอร์แม็กแล้วก็ตัวของบากีโอ้โหมีแต่บวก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  มึงจะแสบตาเกินไปแล้ว มานะครับตำจอกดูจะไหวไหมสำหรับทีมนี้โหดนั้น อนุบิสบัฟให้ไวอนุบิสไปลุย โยมิตามตามตาม บัฟแรกเป็นหนึ่งสเต็ปนะครับ โยมิ มูนเยลลี่ โอ้โห เอาไงเอาไง โอ้เขาใช้ไอเทมนะครับ รอก่อนรอจังหวะก่อนโอ้เขาเชื่อเอา ทีมเขามันโหดต้องกดอมตะแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวจะตายเยอะ ประมาทไม่ได้นะครับทีมระดับนี้ชาร์จแรกเป็นหนึ่งสเต็ปถ้าเกียร์เรายังไม่ดีมัน มันพลาด แค่เสี้ยววินาทีนะครับก็คือแพ้ ธานอสดีดนิ้วสกัดไว้เปรี้ยงก็ให้เหลี่ยมเหลี่ยมโดนละ สะดุ้งยึกไป บากีวิ่งเข้ามาเจอตัวไหมเจอตัวไหมจังหวะนี้ จังหวะนี้ ได้ตัวของบาวแสงมานะครับ มูนเยลลี่ไปซื้อตัวมาแล้วหนึ่งตัว จะไหวไหมจะไหวไหม โอ้โหโอ้โหโดนเขาทำลายกลุ่มเหมือนกันนะครับ น่าจะโดนความสามารถหนืดเขาให้แล้ว ธานอสก็ยังดีดนิ้วไปเรื่อยๆจะไหวไหม หนอนแสงเราว่าไงหนอนแสงธานอสดีดนิ้วไปหนึ่งสเต็ป เปี้ยงก็ให้โอ้โหบาวแสงคนจะเบ้าไปแล้ว เลียมยังประจันหน้ากันอยู่กับบากิแล้วก็ตัวบาวแสงที่มุนมูนเยลี่ซื้อตัวมาสอยสอยประคัดก็ให้ แล้วก็ยังยังเข้าไปประชิดป้อมแล้วก็โดนบาวแสงทีมตัวเอง ต่อยป้อมแตกไปหนึ่งดอกเน้นๆ ก็ทุลักทุเลเหมือนเดิมนะครับ มาเจอทีมนี้โยมิแม็กเหมือนกันแล้วก็สล็อตแม็กเจสแสงแม็ก เฮสเซชินะแม็ก แล้วก็ตัวของเอเลนโทวะเจ้าแม่อิมิเลีย เลมคู่หูคู่โหดนะครับในร่างไฮเปอร์แม็กแล้วก็ตัวของ บอสซีโอแม็กแล้วก็ตัวต่อต้านอากาศยานแม็กเหมือนกันนะครับไม่มีตัวบิน ใช้ทีมชุดเดิมไปเลยครับตามจ่อกับทีมนี้ดู ปล่อยตัวไปตามสเต็ปนะครับ โอ้โหมันจะตึงเร็วแท้ ไหวไหมไหวไหมไหวไหม อนุบิสขอพันแล้วอนุบิส ไปเลยจังหวะนี้ชาร์จแรกเป็นหนึ่งสเต็ป โอ้โหแต่ละทีมนี่มันจะโหดจังทานอสดีดนิ้วเปรี้ยงไว้ ลูกทีมเราว่าไงอนุบิสว่าไงบัฟไหมบัฟไหม โอ้โหเอาคูณสองไปเลยครับสักสเต็ป กดออก บาวล็อกโดนนะครับโดนบวกแร่ไปหนึ่งพันเพราะว่าฝ่ายนั้นเขามีหลายตัวนะครับ อมตะนะครับ ตัวมูมูเลือกใช้เทมไปแล้ว ไม่ค่อยสบายนะครับเมื่อวานรู้สึกแบบเพลียๆวันนี้มาก็รู้สึกเพลียๆหน่อยเพราะว่าเมื่อวานไปทำธุระมาทั้งวันนะครับ อากาศเปลี่ยนรู้สึกแบบมันร้อน บูบูบาบๆนะครับ โอเคครับเกมนี้ก็น่าจะจัดการเอาอยู่เพราะว่า เลือกใช้ไอเทมมันครบเซตเลยนะครับสี่ไอเทมใช้มันให้หมดไปโลดไม่ต้องหวงนะครับ แต้มน้อยแต้มมากอย่างน้อยก็แต้มสะสมเพื่อไต่ลีกนะครับ โอเคจบไปสำหรับเกมนี้ ก็เป็นสลึมสลืออยู่นะครับเพราะว่ามูมูกินยาไปน่าจะยาดับไปสองเม็ดนะครับ แล้วก็นอนพักผ่อนเพิ่งตื่นมา ก็เลยว่าจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ทีมนี้นะครับเบลต่ำแต่ว่าตัวแม็กเยอะผมว่าเกียร์น่าจะแน่นพอสมควรนะครับอนุบิสแม็ก ในร่างไฮเปอร์แล้วก็ตัวของ นิมาวาลิเอลซ่าโอ้โหบาวร็อกอดัม แล้วก็ตัวนาฬิกาปู่เจตแสงหน่วยต่อต้านอากาศยาน รีไวในร่างเก้าดาวแล้วก็บอสจระเข้ชั่วร้าย ไปลองดูครับตามจ่อกับทีมนี้ดู ใช้ทีมชุดเดิมนะครับไม่เห็น ไม่เห็นมีตัวบินมาทดลองศักยภาพหน่วยต่อต้านอากาศยานเลยนะครับ ปล่อยตัวไปตามสเต็ปแต่ว่านาฬิกาปู่เขาบัฟวิ่งเร็วกว่าอนุบิสนะครับโอ้โหมันจะเร็วไปไหน อนุบิสเจอกับอนุบิสว่าไงอนุบิสเรากับอนุบิสเขาช้าแล่ไปหนึ่งสเต็ป ตามไปด้วยลูกรักมุนเยลี่มุนเยลี่ไปซื้อตัวมาได้บ้างหรือยังเอ่ย นั้นเขาเลือกใช้ไอเทมนะครับ ว่าไงทานอสว่าไงทานอสทานอสทานอสดีดนิ้วก็ให้สักเปรี้ยงนึง นี่เป็นไงจังหนับ โอ้เขาพัดนะครับจังหวะนี้เขาเลือกที่จะพัด อือหือ อือหือคิดว่าโนเทมไม่ไหวนะครับจังหวะนี้เราเอาไงเอาไง เขามาประชิดป้อมแล้วประชิดป้อมแล้ว บากิช่วยหน่อยโอ้เขาแช่นะครับต้องรีบอมตะอย่างไวไม่งั้นทีมมันจะโดนแช่แล้วมันจะตายเป็นเบือนะครับ อนุบิสเริ่มโผล่หน้ามาแล้วก็ยิงหมัดยับอดัมโดนซื้อตัวโอ้ยังนะครับอดัมอดัมโดนสอยอปคัตโอ้ยสอยหมัดยับก็ให้แล้วอีวงอีไวโดนหมดเลยนะครับสำหรับไอ้หมัดยับของฟาโรเนเนสกระแทกเบ้าหน้าก็ให้ จังหวะนี้จังหวะนี้มาประชันกับอนุบิสเจอกับอนุบิส ทานอสดีดนิ้วเข้าไปเปรี้ยงเขาให้ สู้อนุบิสฝ่ายเราไม่ได้นะครับอนุบิสฟาโรฝ่ายเรามันยิงหมัดยับแม่นกว่านะครับแล้วก็กระดึบกระดึบเข้ามากระดึบเข้ามามาสอย ไอ้หน้าของเอลซ่าม้อยก็ลอกไปแล้วบ่าวไอ้เกตแสงก็ไม่เหลือนะครับ แล้วก็สอยป้อมไปยับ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 ป้อมเรียบร้อยม้อยก็ลอกไป เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนี้ ก็เล่นหน้าตาก็มี ล้มลุกคุกคานนะครับ <laughs> มาลุมมาตุ้มก็แบบยังไงก็ต้องเอาแต้มนะครับ มันใกล้จะตัดลีกแล้วก็เกียร์เขาก็ ผสมกับเกียร์ฟรีนะครับเซตเกียร์เขา ก็น่าจะไล่ๆกันกับ ไอ ดี ห้า ของ MooMoo Ranger นะครับสำหรับเกียร์ โอ้ทีมนี้นะครับเกียร์เซตจันทานะครับ เกียร์เกียร์ดาวเน้นๆเลย ไม่น่ามันถึงตึง โอเคครับ ทีมนี้ก็ถือว่าพอประมาณนะครับสำหรับเกียร์แต่ว่ามาดูที่ร่างเก้าดาวเขานะครับ เกือบทั้งทีม คิมแอมอะไรไม่รู้โอ้โหเห็นไหมครับตัวของนี้ไม่รู้ยังเป็นเซตเกียร์ฟรี แล้วก็เกียร์กองกระดิ่งนะครับ ก็เกียร์ยังผสมผสานอยู่ มาดูทีมแรกที่เราชนะนะครับ ก็เกียร์ก็น่าจะพอประมาณเหมือนกันนะครับ มาดูทีม ไอ ดี ห้า นะครับ อนุบิส ไว เอลซ่า บาวร็อก แล้วก็ลูกรักบากีนะครับในร่างเก้าดาวพีร้อย มูมูลิเจอร์ได้สองตัวนะครับตอนเปิดกระชามาก็เลยจัดทำพีร้อยไปนะครับ อยู่นี้นะครับ แล้วก็ตัวของมูนเยลลี่ เซซินะ เกมมืดนะครับแล้วก็ตัวของหนอนแสงนำมาลองเล่นดูนะครับ โอเคครับก็ชนะไปห้าตาก็ไต่ลีกไปเรื่อยๆนะครับมันก็วันนี้ก็พฤหัสแล้ว ก็เดี๋ยวก็จบลีกก็น่าจะยืนอยู่สักเพชรหนึ่งหรือว่า อาจจะไต่ไปถึงมาสามไม่แน่ใจนะมาสามอาจจะยังไม่ถึง ดูดิคะแนนเท่าไหร่แล้ว โอ้คะแนนก็ใกล้ๆนะฮะถ้าขยันไต่ก็น่าจะถึงแต่ว่าไอดีนี้มูมูไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวของบากีของ ไอ ดี ห้า ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับสำหรับลีกระดับเราแต่ว่าลีกระดับตำนานตัวเขาเยอะเขาก็เลยปลดออกจากทีมนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารของทางช่อง MooMoo Rangers นะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ